ซึ่งในตัว Snapchat นี่ก็จะมีเอ่อ ฟิลเตอร์ มีฟิลเตอร์เอามาตกแต่งใบหน้าอันสวยงามของเรา มีให้เลือกเยอะมากนี่เล่นทุกวัน
สวัสดีเพื่อนๆนะคะ น้องมุงมิงเองค่ะ อุ๊ย ไม่เอาไม่ชมกันสิคะมุงมิงเขินเกิดมาก็หน้าตาอย่างนี้เลยค่ะ ตาธรรมชาติ
อืม ดูดีกว่าตัวจริงกูอีกอะเนี่ย
ห้องเฮ้ย เจ้านาย คิดถึงยังเลยครับ ป้อนหน่อย
อ้าว
ฉันเป็นยูนิคอร์น
อะ
This is my dream come true.
มันมีฟังก์ชัน Face Swap ด้วยอ่ะ ฟังก์ชันสลับหน้า เดี๋ยวลองมาสลับหน้ากับ Youtuber กัน อ้าว โอเค Beautiful ว้าว เพลงมันสนุกจังเลยอะ
แงะ แงะมา แงะไป แงะไป แงะมา เอ้า วันนี้ทับทิมมาแงะของขวัญจากทางบ้านนะคะทำไมถึงขาวได้เบอร์นี้เนี่ยโอ้ย โอ้ฉันดูสวยจังเลยอ่ะ เซ็กซี่ It's been a long day without you, my friend.
สวัสดีครับ ผมกานเอง ทำอะไรดี
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ซอฟปอม Channel เย้ เพื่อนๆเคยสงสัยไหมคะว่าสงสัยอะไร
สวัสดีครับ ผม my mate net ผมเป็นฝรั่ง ขอจับนมหน่อยได้ไหม
เฮ้สวัสดีค่ะ ชิคกี้พายเองค่ะ วันนี้จะมากินไส้กรอกหนึ่งร้อยอันค่ะ
อืม นะ อ่ะ ประเทศจะเดินต่อไปได้ก็พวกท่านนี่แหละ ช่วยกันนะ อืม อ่ะ ขอตัวไป โอเคครับ นั่นก็เป็นเราเล่น Snapchat นะครับ แฟนๆคลับอย่าเพิ่งเกลียดเรานะ เราไม่ได้ตั้งใจ <laughs> อยากให้เราลองสลับหน้ากับใครสลับหน้าคนไหน คอมเมนต์บอกด้านล่างนะจ๊ะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไปละบาย อ่า แล้ววันนี้คุณ พี เค มีเรื่องอะไรมาปรึกษากับเราครับ มีปัญหาหนักอกครับ มึงเริ่มสักที